สวัสดีครับผมสู่รายการ
นี่โอ้
Better Gamer นะครับวันนี้ก็เล่นอยู่กับคุณปื้มนะครับ สวัสดีครับคุณปื้ม
ไม่ไม่ดีครับ ไม่ได้เติมทางโอ้โอ้
โอ้มาดูครับ เค วัน ครับ แม่ เมื่อกี้ เค วัน นะชนะ
โอ
พี เก้าสิบ
้
ครับ ผมลืมถ่าย สิกเซ็ก
ไม่ใช่เหมือนครั้งที่แล้วนะโป้
อะไร
หลุดกลางคัน
ฮะ
ไม่ใช่เหมือนครั้งที่แล้วนะเว้ยเราหลุดแบบ
อืม
โป้ดีครับไม่รู้ใจว่าตาย
อ้าว โอเค ไหนคุณปื้มครับนี่ครับคุณปื้ม <coughs> มาชอล็อก <laughs> นี่ครับ เราจะให้ตัวนี้ไปวางแล้วเราก็จะหลอยแทนตัวนี้ครับ โอ้ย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 เมื่อกี้ติดติด
โอ้สไปเดอร์แมนไม่ไม่คุมบนเลย
โอ้ยโหปาระเบิดผิดอีก
<laughs>
โอ้ย ชิปชิปหาย อุ้ยโหตาย
รั่ว
ทั้งโคตรเลย
อุตส่าห์วิ่งไปปักหลังมันนะเมื่อกี้ไม่ตายเลย
<laughs> ปื้มปื้มเรารู้วิธีหลอยแล้ว
ใช่ไหม
ไปนั่นดิไป ไปบีไปบีบนอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้เราก็เข้าบีบน
อืม
ไป เดี๋ยวปูวิ่งไวโอ้
นี่เราเห็นแล้ว
โอ้ระวังมีบนตัวหนึ่ง โอ้ยระเบิดติด
โอเค
บัตเตอร์เกมเมอร์
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟันโดน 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 ฟันโดน
เฮ้ยโหโหลืมว่าตัวนี้ยังมี
อ่าโอ้ทำอะไรโอ้
อะไรวะ อย่าว่าผมกากนะครับเพราะผมไม่ได้เล่นนาน
นี่นี่ศพใครวะโอ้นี่ศพใครวะ
ไหน ไหนศพใคร
นี่ตรงเนี้ยไปนี้
อืมศพเรา
ไป
ลองดูคุณปื้มเล่นนะครับ
เต็มเต็ม
นี่ ปื้มวิ่งเลยนี่นี่ไงเอาไงเอาไงฮะฮะ <coughs> เลือดเหลือร้อยห้าเลย
ต้องเขียน เฮ้ยยกเกียนได้แล้ว อยู่แท่นรู้เลยหนู
มันทะลุเข้าห้องเหรอ โห
เจออย่างนี้แหละ
เฮ้ยปื้มแฟงเบ็ดนี่มันเปลี่ยนเสียงใหม่แล้วเหรอ
ก็ไม่รู้สินะ ไม่รู้เสียงเดิมอะไร เฮ้ยเครื่องเบสไหนแล้ววะที่เสียงมันแปลกๆเครื่องเบสเนี่ย
เหรอ ก็แฟงเบ็ดที่ปื้มถือไม่ใช่เหรอที่มันสีขาวอ่ะ
เออไม่เป็นเสียงเนี่ยว่ะเครื่องเบสเนี่ย สไปเดอร์แมนอย่าวิ่งไปแตะครับท่านสไปเดอร์แมนอยู่เป็นเพื่อนผมก่อน โอ้สไปเดอร์แมนทำอะไรครับ สไปเดอร์แมนวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
โอเคนะ
ไม่รู้ใครแตะนะสไปเดอร์แมนอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ด้านหน้า เออเราลงไหนวะ
โอเค
แต่ว่าเราไม่
ตอนยิงโคตรแหลกเลย โอ้ยตายแน่นอนโอ้ยนั่นไงโหแหลกเมื่อกี้ เฮียอะไรวะ โอ้ยตัวเฮียทั้งห้องเลย ไม่เป็นไร
แต่อยู่คนเดียวครับ
นี่นี่นี่
พระเจ้าพระเจ้า
ยังไงยังยังไงโอ้ตัวนั้นยืนนิ่งอ่ะ
เฮ้ยขึ้นบีวน เฮ้ยเสียงเสียงมัน
ยังไงปื้ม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 
เฮ้ยอยาอยา แตก
<laughs>
ยายหนูยายยาย
โอเค
โอ้ยอย่าวิ่งไปแตกคุยกับเราก่อนเราเจอก่อน
อุ้ยโดน ปื้มไปบีเหอะตรงนี้เยอะ
ไม่อยากไม่อยากพูดกับมันเลยว่ะจะพูดว่าร้องอยู่แล้ว
เฮ้ยปื้มมีเพื่อนเราอยู่ฐานตัวหนึ่งมันยืนนิ่ง มาช่วยก่อนเถอะ อุ้ยโหลืมอีกแล้ว
อย่าวิ่งไปแตะ
เดี๋ยวนี้เป็นไรว่าชอบลืมจัง
ไอโป้อยู่ที่กดโลฮะ ไอโป้มาฆ่าเราต่อดิโป้ อืมอืม
มาเดี๋ยวใช้สไนบ้างแล้ว ไหนปื้มวะ
เดี๋ยวไป
ปื้มทำอะไรปื้ม ลงไปเลย อ้าวนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไอ้วางอยู่
ไม่ลง ไม่ลง
นั่นไง ไปลงลงไปนอนเลยอะ
Bomb has been planted.
เราไม่ลงธรรมดานะโป้เราลงไปนอนอะ
อืม อ๋อเออ ทุย
เป็นมาโคนี่มาโค
เฮ้ย
โอ้โอที่โคมาโคนั่นไงนั่นไง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแทงเบรนี้แทงเบรบาเซก้ายังมีอีกเหรอ
เฮ้ยแฟงเบส
Bomb defused.
สไปเดอร์แมนเหรอ
โอ้ย
Mission failed.
สไปเดอร์แมนยังเนี่ย
ปื้มปื้มมาคุ้มกันเราหน่อย
คุณคือใครอ้าวสาวปืน
มาคุ้มกันทางท่านเอ
อ๋อบัวเขียวโก้ วางนะโก้มันเข้าบนบนมีตัวนี้ ระเบิดระเบิดระเบิด เฮ้ยโป้หลังเข้า
หลังเข้าก็ชิงก่อนดิ อยู่ทำไมล่ะ
นั่นไงหลังเข้าไอ้หนู โอ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้วหลังมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย ตายแน่นอน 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 เอ้ย ตายแน่นอน ตายแน่นอนตายแน่นอน
โอ้เอาตัวรอดคน
โอ้ยโอ้ยลืม ลืมสับ โอ้โหมาทั้ง
เออ
มาทั้งข้าง มาทั้งหน้า
ไอ้โป้บุกยาวไหมโป้ยาววะ
ฮะ
ยาวไหม
เอ้ย อย่าเลย
ยาว
ที่เดิม โอ้
โอ้เกียนว่ะยาวหลังเข้าบุกอะดิ
ปื้มไปยาก่อนก็ได้
ไม่ไปเว้ยกูเลยโอ้โอ้ ไม่เอา
เฮ้ย ทำไมไม่สับวะ
แต่บางทีระเบิดเรื่องนี้หาตูนนะ
อ๋อ ลืมลืมปรับมาโค
สไปเดอร์แมนแล้ว บ้า
นั่นไง
โดนไปหนึ่ง บ้า แกตายแล้วแกตายแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยโป้เอาตัวรอดเป็นรอดคนครับเอายอดคนครับโป้
นั่นไง
เอา
เฮ้ย หลังหลังป่ะ
เอาเลย
แน่นอนอ่ะ มันชิงกันมาแล้ว
เฮ้ยกลัวอะไรบุกไปเลย
เฮ้ย มาแท่นเอปื้ม มาคุ้มกันเรา
โอ้ยอะไรวะบุกแล้วก็แตกเลยอะอะไรเนี่ยบ้าจริง บุกแล้วก็แตกเลย บีบน
มีบน
บีบนแตกหมดแล้วสองอย่างหมดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไป
อีกตัวอีกตัวอีกตัวอยู่บีบีบักบีบัก
อุ้ย
บีบักหน้าโป้อะบีบักอะมันไปลอยแล้ว
แป๊บนึง โอเค
ร้อยส่วนดับสิบหมด
ดีมากเนาะ
แล้วโป้เล่นแอร์ทำไมวะโป้
ฮะ เอ้ย เราว่าเราเล่นแท่นเราเราว่าเราเก่งนะ
อ๋อเร็ว
เฮ้ยปื้มรอรอรอให้มันนั่นอะรอให้มันบุก เอ้ยรอให้มันแตกหลังอะ
ไม่เจ็บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบุกเลย มันบุกมาแล้ว มันบุกมาแล้ว
เอามาบุกแล้วเหรอ
มันบุกมาแล้ว
ไม่ได้มาทำอะไรอ่ะ มาเล่นบุกแล้วเหรอเราเนี่ย
เออ
กันไว้ดีกว่าแกนะลูก เดี๋ยวสไปเดอร์แมนไม่ขึ้นอีบีบนมาล่ะ ตัวอะไร
อุ้ยอะไรวะ
มาเดี๋ยวเราไปลอยให้โก้
แทนเอแทนเอ
เราวิ่งไปแตกเลย
เร็วเลือดเหลือหนึ่งโหตายเลย
เรียบร้อยตาย เฮ้ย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 
หืม
เอาไอ้หนูไอ้หนู
<coughs> อะไรนะแม่ ขอโทษนะเมื่อกี้แม่เรียกแป๊บนึงเดี๋ยวมา โอ้ทำอะไรกัน แน่มันบุกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวใช้ปืนอื่นแล้ว
โอ้โห ทำไมคนนี้ทำไมเนี่ยบ้าจริง
เฮ้ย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 
โอ้ยอะไรวะเฮ้ย
เย็ดเป็ด มาตั้งใจเล่นปื้ม
โอ้โหอ่ะ
อะไร
เพราะเพราะทีมเรากากไง กากเกินเลย
ปื้ม ยาว บี
ไม่เอา เราชอบบุกสั้นอ่ะ
ไม่เอา มาบี ยาว
เฮ้ยไปนำมาเลยหนู เดี๋ยววิ่งไปแตกโก้เดี๋ยวมันมามันมามาแล้ว มาแล้ว ปิวลาก่อน ไอ้โป้อันเดียวเลยโป้สู้ๆ มุมนั้นโป้กล้าไปเหรอวะแล้วแตกนะโป้ แตกกันเลย
เฮ้ย
โอ้ยมันไงว่าละ
มาแล้ว
โอ้ยโดนลัด เฮ้ยกำลังโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยมาปื้มมันโดนระเบิดเราไปแล้ว
ตายตาย
เฮ้ยมาเหลือตัวเดียวแล้วปื้ม ตั้งใจปื้ม
สองตัว เฮ้ยสองตัวเว้ย อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่ไหน โอ้
ไม่เป็นไร
ไปฟังเบตา
Bomb has been planted.
ลองโก้
เย้
เออชนะแล้ว
โอ้
เชี่ยว
บอกแล้วตาสุดท้ายเราตั้งใจ
เราเราเราลั่น
สำหรับวันนี้แล้วก็ขอบคุณนะครับ ที่รับชม